เจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพพระอธิการอดิศรคัมภีรธโมนะครับ ก็จะมาบอกบุญไถ่ชีวิตโคจากโรงฆ่าสัตว์นะครับสำหรับในขณะนี้นะครับอาตมาภาพก็อยู่ที่โรงฆ่าสัตว์พรเจริญนะครับ เราก็ได้มาดูวัวนะครับ ขณะนี้ก็ มีเจ้าวัวนะครับหนึ่งตัวนะครับ เข้าหลักเชือดอยู่นะครับ วัวตัวนี้เป็นวัวพันธุ์อะไรครับ
ไทยกลางครับผมสีดำน้ำตาล
มีดำนะครับ แล้วก็มีขนเหลือบน้ำตาลนะครับ
ครับผม
เป็นเพศ
เพศเมียนะครับอันนี้ตั้งท้องได้2
ครับกำลัง
เดือนแล้วครับผม
สำหรับเจ้าวัวตัวนี้นะครับ ก็มีอายุประมาณกี่ปีได้แล้วครับ
ปี กว่าๆนะครับ
ปีกว่าๆนะครับสีออกเนี่ยมีรูปพรรณสันฐานตามที่ปรากฏในรูปในคลิปนี้นะครับ ก็ขอบอกบุญไถ่ชีวิตเจ้าโคตัวนี้นะครับ ออกจากโรงฆ่าสัตว์ออกจากหลักเชือดด้วยนะครับ สำหรับการไถ่ชีวิตโคนะครับ มีพลานิสงส์มากมายนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่และก็มีคุณมากนะครับ บางภพชาตินะครับ พระโพธิสัตว์นะครับ ได้ไปถือกำเนิดเป็นพญาโคนะครับ เช่น บางชาติที่ไปเกิดเป็นโคชื่อนันทิวิสาหรือโคอัยการะนะครับ ซึ่งเป็นโคที่รู้คุณเจ้าของนะครับ ช่วยในการลากเกวียนแล้วก็สามารถนำโภคทรัพย์เงินทองมาสู่วงตระกูลของเจ้าของนะครับ ได้นะครับอันนี้เป็นคุณของโคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโคเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่แล้วก็มีคุณมากนะครับ ในปัจจุบันนะครับเราได้นำเนื้อโคแล้วก็ ส่วนต่างๆของโคนะครับ มาใช้ประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ มีการนำหนังนะครับ มาทำเครื่องเฟอร์นิเจอร์ โซฟา เก้าอี้ เบาะต่างๆนะครับ มีการใช้กระดูกมาตกแต่งบ้านหรือว่าป่นทำแคลเซียมเลี้ยงสัตว์เล็กสัตว์น้อยกุ้งหอยปูปลาทั้งหลายนะครับนำมูลมาทำปุ๋ยแล้วก็ยังนำแรงงานของมันนะครับ ในบางท้องที่ใช้ในการลากเกวียนไถนา แล้วก็ใช้ในการลากเกวียนเดินทางอีกด้วยนะครับ ก็ขอบุญไถ่ชีวิตเจ้าโคตัวนี้นะครับ อาตมาภาพตั้งชื่อว่าเจ้าธงฉานนะครับ เจ้าธงฉานนะครับ บอกบุญนะครับ เพื่อไถ่ชีวิตทำพิธีเข้าสู่วัดสระแก้วอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ เพื่อที่จะมอบให้ชาวบ้านช่วยกันเลี้ยงดูสืบต่อไปนะครับ ในวันนี้อาตมาภาพก็ขอบอกบุญไถ่ชีวิตเจ้าธงฉาน โคเพศเมียตัวนี้นะครับกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับ ท้องได้2 เดือนแล้วนะครับ ก็จะได้ช่วยถึง2ชีวิตด้วยกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจริญพรครับ